วัดหัวจับดอกใหญ่ถึง10 มิลลิเมตรพี่
อ่า
ขันแน่นเจาะเนียนขนาดเล็กแต่พลังไม่เล็กตัวนี้
โอ้โห
ใช้ต่อเนื่องไม่มีหมดไฟเพราะมันเสียบปลั๊กไงตัวเนี้ย
อ่า อ่า
แบรนด์นี้ผมไม่เคยเห็นเขาลดราคาเลย
โอ้โห
ครั้งแรกที่เขาลดราคาเขาบอกเขาอยากมาร่วมกับคุณกันจอมพลัง
โอ้
อุ้ยโอ้โหนี่โคตรแรงเลยอ่ะ
เขาชอบ วอลครับ
อันนี้แรงมาก
นี่วอลครับ
เฮ้ยตัวนี้แรงมาก
บ้านผมมีหลายหลายตัวมากบ้านผมมีสว่านมีเครื่องพ่นไล่ใบไม้อะไรเงี้ย
โหแรง โหแรงจริงไม่แรงจริง
แรง
แรงมากเลยอ่ะ
เราลองที่โต๊ะนี้ก่อนไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ขึ้นนะไม่ได้นะ มีประกันมีรับประกันด้วยโอ้โหรับประกันเป็นปีแต่จำไม่ได้ว่ากี่ปีแล้ว
เอา
อ่ะ
รับประกัน
ราคาเท่าไหร่ดีกว่า
ราคานี่ไม่แน่ใจเขาไม่ได้บอก
โหแรงมาก
เอาในโปรอ่ะ
มีโปรไหม
ในโป
นี้สว่านไฟฟ้าปกติ 790 ใน TikTok เหลือ 599 บาท
โอ้
อ่
โอ
โห
า
้ย
เนี่ยราคาตัวไหนตัวไหน
ราคาปกติ 790
ตัวไหนอ่ะ
ตัวไหนอ่ะ
แต่ตอนนี้
สายค่ะตัวมีสายค่ะตัวมีสายที่
ก็สว่านไฟฟ้าหมดอ่ะ
ตัวมีสาย
อ๋อจะมีสาย
จาก 700กว่าเหลือ509เหลือ599 790เหลือ 599
อ๋อ
ตัวมีสายนะ599นะครับ
แล้วตัวอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ตะกร้าขึ้นอะไรอ่ะ
ตัวเนี้ย อุ้ยแม่งโคตรแรงเลย
อุ้ย
นี่แรงมาก
อ่ะ
แรงจังวะ
ทำไมมันแรงจังวะ
แล้วมีที่เกี่ยวด้วยนี่ช่างใช้สบาย
โคตรแรงอ่ะแรงแบบลมเขาจะปั่นเป็นลมออกมาอ่ะ
สายเสียบได้ด้วย
ถ้าเป็นตัว2ระบบนะคะจะอยู่ที่ 1,199 บาทค่ะ จากราคา
ตัวนี้
1,590 บาท
อ๋อ
จาก 1,500 เหลือ 1,100 อันนี้ต้องสายช่างนะ
มืออาชีพมืออาชีพ
มืออาชีพ
เฮ้ย เฮ้ยอะไร
มันแรงอ่ะ
ไหนยัง
เดี๋ยวเขาขายไม่ได้
ถ้าเป็นสายช่างเนี่ย
เฮ้ย
โหด
แรงแรงแรงมาก
แรงแรงอันนี้แรงอันนี้สองระบบ
พี่เจี๊ยบถือตัวหนึ่งเผื่อเขาเอาคลิปไปใช้
เนี่ยนะพี่การแบบไม่ใช่มืออาชีพนะจังจับแบบรู้สึกว่าอยากจะ
อะไรนะ
เนี่ยเผื่อเขาเอาคลิป
เป็นช่างเลย
เออ
นะ
มันดูแบบว่าการทำงานช่างมันดูสนุกเลยอ่ะ
สนุก ดูจริง
มันดูสนุกเพราะว่าอันเนี้ยเราไม่ต้องเสียบปลั๊กเลย
ดูดิ
พกพาง่าย
เออ
ตัวเล็กสุดคือไขกับเจาะไอตัวเนี่ยตัวกลางเนี่ยคือไขเจาะแล้วกระแทกได้ด้วย
กระแทกเลยแบบว่าปูนแบบแข็งๆอ่ะกระแทกเข้าได้เลยนะครับสามารถยึดเจาะได้อเนกประสงค์เลย
ปัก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 กระแทก โอ้ยแรงบิดเยอะแล้วปรับเนี่ยมีปรับด้วย
นะครับ
อ๋อ
โอ้โห
นี่
นี่เร็ว
ในกล่องด้านในมีแถมดอกมาด้วย
ใช่แต่เราจะใส่ดอกให้ดูไม่ได้นะฮะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้
ไม่ได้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 
อุ้ยแถมมาตั้ง6 ดอกอุ้ยแถมมาเต็มอะเรียกว่ากระเป๋าเดียวยาวๆ
ใช่ อันนี้เป็น box set ค่ะ
เหรอ
อ๋อเป็น box set อยู่ด้านใน
บล็อกเซ็ตโอ้โหลดไปเยอะเลยพี่ดูดิจากราคา
นี่เซ็ตเล็กอะ
1,590 เหลือแค่
เหลือ 1,199
199 บาท
99 บาทโอ้โห
1,100
อันนี้แรงมาก
อันนี
แค่วันนี้วันเดียวนะวันนี้วันเดียวนะ
้แน่นอน
อันนี้เป็นพัดลมได้เลยอ่ะ
ใครกดได้กดเลยนะตอนนี้นะ
โอ้โห
อ๋อ
หลังจากวันนี้ไปเนี่ยอยู่ที่ 1,500 นะฮะ
นี่มีไฟด้วยทุกคน
อันนี้ 1,100
มีไฟด้วยอ่ะ เออ
นี่ทำงานคืนนี่สบายเลยนะไม่ต้องถือไฟฉายปกติ
เออ
นี่
ช่างเราต้องแบบใส่ไฟฉายเอง
ปกติซื้อหลักพัน
ใช่
เออ
แล้วบอกว่าเจ้าของแบรนด์นี้ชื่อคุณแนทฮะตอนแรกเขาจะเอาครีมมา
ประกันเท่าไหร่ประกันเท่าไหร่
ประกันเท่าไหร่ครับประกันกี่เดือนกี่ปี
ตอนแรกเอาครีมมา
เขาจะเอาครีมเราบอกครีมเยอะแล้วพี่เอาอย่างอื่นได้ไหมส่งสว่านมาเลยนะ
ก็ไม่ใกล้กันเลย
ประกันเท่าไหร่ประกันเท่าไหร่
แต่ดีมาก
ประกันเท่าไหร่พี่รู้ไหม
แป๊บนึงนะ
บอกว่าประกัน1 ปีทั้งตัวเครื่องและแบตนะคะ
ประกัน1 ปีทั้งตัวเครื่องและแบตนะค้รับ
โอ ให้แบตกี่ก้อนเนี่ย
อ้าวชื่อแบรนด์อะไร
วอลคราฟ
วอลคราฟ
วอลครับ
เครื่องมือช่างเครื่องมือช่างมีเครื่องเป่าใบไม้มีเครื่องดูดใบไม้มีหมดเลย
เออเลิศเลิศเลิศอย่างนี้ต้องไปซื้อติดบ้านมาละ
work แฮะ
เขามี20กว่าผลิตภัณฑ์ในตัวเนี้ย
ฝาก
พี่เบนซ์ทับบ้านนี้ใช้ตัวนี้ตลอด
โอเคฝากแบรนด์ด้วยนะครับ
ส่ง
ครับ
สวัสดีครับ
ฟรีไหมเนี่ย
โอ้โหขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ส่งไม่ต้องหุ้ยฟรีไม่ฟรีเราค่อยมาว่ากัน
อันนี้เอากลับคืนไหมครับ อันนี้เอากลับไหมครับ
โอเค
ฮะ
อันนี้เอากลับไหมครับ
มา
ไม่รู้เขาเหมือนกันนะ
เราไว้ที่นี่เลย
เอาไว้จอบพี่อ้ำ
เอาทุกคนเดี๋ยวกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวเรายังมีต่อยังมีน้องกรีนมาใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวน้องกรีนกำลังเดินทางมา อ้าวถึงแล้ว
มาแล้ว
รอคิวอยู่ด้านหลังโอ้โห
นี่คุณเตชิน
เมื่อวานเนี่ยน้ำหอมนี่สนุกสนานอะไรเนี่ย
อันนี้เมนนะคะ เมนคือน้ำจิ้ม
คืออะไรอ่ะ
กินแจ้ไหม